ฮัลโหลทุกคน มาแล้วค่ะ ครั้งแรกกับการเป็นราชานะคะ หนูเป็นหมอนางฟ้า <laughs> ไม่ใช่ฟ้านะคะ ต้องหมอนางฟ้าค่ะ เอาละค่ะ เรามาพร้อมกับไอ้เต้าอีฟเป็น hunter นะคะ ซึ่ง ไม่รู้ว่าเกมนี้จะทำยังไงดีนะคะทุกคน อ้าว แหกไปแล้วคุณแพทริเซีย แล้วทำอะไรเหรอจ๊ะ <laughs> ชิหายมาแล้วทุกคนเนี่ยฉันเห็นนะว่าหอกหล่อนอยู่ตรงนั้นนะ จะมาอ้อมฉันตรงนี้นั่นเหรอ ฉันรู้ทันนะเกรซ ฉันเองก็เมนเกรซเหมือนกัน ฉันเองก็เล่นเธอนะเกรซนะ ตอนนี้หัวใจมาใกล้ๆแล้วค่ะ เพราะว่าเขาปาหอกมา นั่นไง cooldown ไวจังวะ3 วิ 7 วิ โอ้ย นั่นแน่ นั่นแน่ <laughs> รู้ดีมันก็แบบนี้แหละค่ะเกรซขา อ้าว อย่าเพิ่งไปโดนตีนะคุณแพทริเซีย อุ้ยสวย ฝั่งไหนได้แผลแล้วจะเรียบร้อย เรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้วหมอนางคว้าเข็มมันอยู่ไหนวะ <laughs> อุ้ยขอบคุณครับ ขอบคุณคุณเสียด้วยเด็กค่ะ ตอนนี้น้ำก็50แล้ว อ้าวปลาได้ปลาดีจังเลยอะเกต ยังไม่ปลดล็อก skill แล้วสิยังไม่ได้ตีใครนะ <laughs> หล่อนยังพุ่งไม่ได้หรอกแต่มดนกชิบหาย มดนก <laughs> นกมด พูดผิดแล้วค่ะเลิกลากเริ่มเลิกลากแล้ว1 93แล้วแม่คุณรุนช่อง น้ำจะท่วมปอดตายห่าแล้วค่ะตอนนี้ ภาวนาอย่าเพิ่งมานะคะ มีกล่อง slow อยู่ตรงนี้ แต่ฝั่งนั้นมันจะรับ damage กล่อง slow ไหมทุกคน อันนี้ก็ไม่แน่ใจ <laughs> คนละฝั่งครับพี่คะแน่แน่ <laughs> พี่ปาฝั่งนั้นหนูก็มาฝั่งนี้สิคะหนูยังเหลือน้ำหอมอีก100 ขวด อ้าวปลดล็อก skill เรียบร้อยแล้วอุ้ย ขอบคุณนอกจากเสียจากตัวที่2แล้วนะ ขอบคุณมาก แต่น้ำตอนนี้79ไม่รู้ว่าจะแตกตอนไหน หอกอยู่ตรงไหนฉีดไว้ก่อนเนอะ เอาละทุกคน ตอนนี้เราก็มาแล้วเรียบร้อยนะจ๊ะ น้ำหอมก็ใช้ไปแล้ว1 ขวดนะ เรารู้ทันมันก็จะดีอย่างนี้นะคะนี่ไง อย่ามาพุ่งฉันรู้นะ80แล้วทุกคนฝั่งนั้น2แผล เอาอะไรมาเล่นดี เอาลักบี้ละกัน แน่อันแน่อายึกยักก่อนยึกยักจะปาไปทางไหนอะ จะไปไหนหนูแว้นกลับนะพี่ อุ้ยจังหวะนี้อุ้ยแตกห่วงบอลเกินไปฮัลโหล ลักบี้ใช้ไปครึ่งลูกเสียสเบกนกอยู่แต่ <laughs> ก็รักษาแผลใจไปก่อนนะจ๊ะเกรดกว่าจะเลกได้เนี่ยฉันหมดแล้วนะแผลฉันไม่มีแล้วนะเกรด อะไร เราจะทำโอ้ หนูหนีได้แต่หนูติดช่วยด้วยเสียอะไรอีกเสียส่งนกไปแล้ว อะไรไม่ได้ก็เสียอย่างเดียวเลยนะต้นขออนุญาตฮิวไปด้วยจุกไปด้วยยังไงล่ะโอ้ยขอบคุณครับมีสาบจากแม่มดสาวมาด้วยก่อนนี้ ออกก่อนนะทุกคน นางเอาหอกกลับมาแล้ว ตอนนี้ค่ะฉันเหลือแค่ปอกเขียนนะคะ ว่าไงเอาอะไร จะเอาไหมฮะจะมีปอกแขนนะ หอกอยู่ตรงนี้ทุกคนเราต้องข้ามตรงนี้ให้ได้นะ อย่ามาบิงเอาฉันนะ หวัดดีสิริ พาฉันไปดอยซี่ที่ที่มันปลอดภัยได้ไอ้ โดนน้ำ59อู้ขอบคุณเจียครับ อย่างนี้เราก็ต้อง รักษาแผลใจนะคะ ขอบคุณแพทย์ที่เสียด้วยนะคะโอ้ยตัวฟับตัวซับก็ซับดีดีนะคะจังหวะนี้อย่าเธอเลยนะลูกนกอย่ามา ไม่มีบุญคุณต่อฉันตอนนี้นะทำได้เยี่ยมมากค่ะทุกคน ฝั่งนั้นมาเจ็บสองแผลอยู่อีฟหยิบมาเป็นเกอิชานะทุกคน ตอนไหนมันจะล้มเนี่ยสองแผลตั้งแต่ต้นเกมแล้วเฮ้ย แกไม่มีตังค์เหรออีฟหรืออะไรยังไงอ๋อล้มไปแล้วขอบคุณค่ะ โอ้ โอ้ยใครช่างเธอเร่อไม่มีเลยจริงๆไม่มีหรอกจ้าแพทริเซียช่วยฉันด้วยค่ะเชียร์ขออนุญาตฮิวก่อน งอนั่งคว้าจะตุยไม่ได้นะทุกคนอย่านะเกรดอย่า ทำอย่างนี้ไม่ว่ากับใครเข้าใจไหม เอ้ยมีนกแล้วยืนฮิวแป๊บหนึ่งนะทุกคน เนี่ยนางจะมาอ้อมเราอีกแล้วว่ะ แหมอย่ามาลักไก่ฉันได้ปะ <laughs> อย่ามาลักไก่ฉันได้มออุ้ยบิง เราจะไปบิงแบบนี้ไม่ได้นะฝั่งนั้นได้นั่งยังอ่ะหรือว่าเขาล้มเฉยๆทุกคน อะไรยังไงไหนเล่าเนี่ยนางจะมาอ้อมอีกแล้วจังหวะนี้ขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตไปค่ะอ้าวนางเห็นจะเหรออู้ตายแล้วค่ะล้มไปแล้วพร้อมกันเลย โอ้ยไม่นะทุกคนมันจะ10 นาทีแล้วเฮ้ยอีฟรีบหน่อยเว้ย นางเกอิชา โอ้ไม่นะพระเจ้าอดทนไว้นะเราก็ได้จะใช้ชัยชนะอยู่แค่เอื้อมแล้ว <laughs> ฝั่งนั้นหลุดอีกแล้วเหรอทำไมหลุดบ่อยจังเลยนะโอ้ย ไออีฟ ชะตากรรมของข้ามันเป็นแบบนี้นี่เองอุตส่าห์จุกได้ จุกได้นานนะเนี่ย จริงๆนะ จุกเกตนานแค่นี้โอ้โหจะ10 นาทีแล้วเฮ้ย แตกแตก แตกไป เอาอะไรมาเล่นปืนละกันมา หน้าแหกไปหนึ่งที่ กำลังจะง้างตีหนูหรอหนูไม่ให้ตีหรอกโอ้ โหไม่ให้ตีก็บ้าละ แพท จัดการมันแพท ฮิวฉันซะ นั่นไง เตียกำลังจะมาสมทบได้เขาเอามาเป็นบลีกนะคะ เอาอีฟจับนั่งแล้วหรอมาแล้วมาช่วยด้วยโอ้เฟส2แล้วจัดไปอย่าให้เสียอย่าให้ไทเกอร์จ้าไปแล้วนะ <laughs> เสียล้มไปแล้วว่าไม่มีนกให้แล้วอะไรดีทุกคนนาฬิกายืมใครมาดีเนี่ยขโมยแม่มาละกัน โอ้เขาจะอ้อมตรงนี้ออกก่อนโอ้ตาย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 80 80โอ้ไม่เดี๋ยวพระเจ้าช่วยกล้วยทอดนี่นางฟ้าตกประมาณเหรอวะเนี่ย อย่านะเกรดอย่ามาทำอย่างนี้กับฉันอุดักหน้าตีไม่เอ่ยโอ้ยตกใจดีนะยังเป็นนาฬิกาทรายถ้าเป็นเวลาจริงแล้วก็ฉันมีตุยแน่นอนค่ะอย่าดึง หมอนางฟ้า <coughs> กำลังเข้าเฟส2นะหมอนางฟ้า ช่วยฉันทีฉันนั่งอยู่บนเก้าอี้โอ้ยขอบคุณมากคุณแพทริเซียจังหวะนี้มาบล็อกให้ฉันทีโอ้ ตีโดนใครเอ่ยตีโดนใครเอ่ยขออนุญาตกิน ยานะคะกำลังจะพูดคำว่าเหล้าไม่สุภาพจ้ะ อะไรอ๋อตีกันไปเลยตีกันไปเลยค่ะพี่คะอะไรอะไรจะมาอ้อมตรงนี้หรอหนูไม่ให้อ้อมหนูไม่ให้อ้อมหนูรู้ทันนะ ยานะยาโอ้ยาหมดแล้วโอเค ตีมาให้มันใกล้ตัวนะสิต้องเล่นอะไรโง่ๆเนี่ยฮะคุณหมอนางฟ้าเราเล่นอะไรเนี่ย <laughs> ทุกคนล้มไปแล้วค่ะผู้ติดตามอีฉัน ตอนนี้ฉันก็ใกล้จะตุยไปแล้วอีกหนึ่งรายโอ้ย อีฟเอ้ยรีบเถอะอีฟพี่ไม่ไหวแล้วจริงๆบิงมาหรือยังเนี่ยบิงน่าจะมาแล้วนะ มา3 4หรือเปล่ายังอ้อมตรงไหน อ้อมตรงนี้เหรอมา ไอ้อีฟพี่เฟส2แล้วนะเฮ้ย โอ้พระเจ้าช่วยกล้วยทอดมันยอดมาก แพทเสียล้มต่อหน้าต่อตาเลย ไม่ เดี๋ยวนะ ประตูใหญ่กำลังจะเปิดโอ้เราเล่นกัน10 นาทีแล้วเหรอเนี่ยทุกคน ไม่นะ <laughs> เล่นกัน10 นาทีไม่นะพระเจ้าช่วยกล้วยทอดมันยอดมาก อุ้ยยาให้ด้วยกินยาค่ะแล้วก็ขอหุ่นหน่อยได้ไหมเสียส่งมาเลยเพื่อนโอ้โห ขออนุญาตฮิวนะจ๊ะทุกคน เฮ้ยเรากินยานี่ว่า เรากินยาดีว่าอุ้ยชนะแล้วอีฟ ทุรนทุรายมากกับการเป็นราชาครั้งแรกทุกคนแต้ม 20,000 ถ้าใครชอบแล้วก็ขอตัวไหนมาก็จะเล่นให้นะคะว่าแต่มาเม้นกันด้วยมากดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย